สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการ ดู ในเรื่องของการ พิมพ์เกียรติบัตรนะครับ หรือว่า Certificate นะครับในการ อบรม การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครูนะครับ Coding for Teacher หรือ C4T นะครับ ซึ่งสสวทนะครับได้เปิดรับสมัครให้คุณครูนะครับ ได้เข้ารับการอบรมนะครับ ซึ่งระยะเวลาการอบรมนั้นนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายน 2563 นะครับ ซึ่งการจัดอบรมนี้นะครับสามารถ นับชั่วโมงในการ ยื่น วิทยาฐานะครูได้นะครับ การอบรมนั้นก็คือแบ่งเป็น 4 ระดับนะครับ ก็คือ ประถมศึกษาตอนต้นนะครับ ประถมศึกษาตอนปลายนะครับ มัธยมศึกษาตอนต้น แล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ หลักสูตรนี้นะครับผ่านการรับรองจากกคศนะครับ ซึ่งใช้ประกอบการเลื่อนวิทยาฐานะได้นะครับ คุณครูหลายท่านนะครับ ก็ได้ทำการลงทะเบียนแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม 2563 นะครับ ตอนนี้หลาย ๆ ท่านก็กำลังทำการอบรมอยู่นะครับ และก็หลาย ๆ ท่านก็อบรมผ่านไปแล้วนะครับ และก็ปริ้นเกียรติบัตรไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมี คุณครูบางท่านนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวข้องกับการปริ้นเกียรติบัตรนะครับ บางท่านไม่สามารถที่จะปริ้นเกียรติบัตรได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะ ทำการบันทึกเป็นไฟล์ ภาพได้นะครับ วันนี้ เราจะมาแนะนำวิธีการนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเก็บเกียรติบัตรไว้เป็นรูปแบบของไฟล์ภาพ และก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF ได้นะครับ วิธีการนะครับคุณครูที่ทำการลงทะเบียนและก็รับ ทำการอบรมแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบ นะครับ เข้าสู่ระบบโดยที่คลิกที่เมนูนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะดูใน หลักสูตรของฉันนะครับ หลักสูตรของฉัน หลักสูตรของฉันเนี่ยจะแสดง รายการที่เราได้ทำการลงทะเบียนไว้นะครับ ทำการลงทะเบียนไว้แล้วก็ได้ทำการอบรมนะครับ สำหรับท่านที่อบรมไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะปรากฏ รายการ หลักสูตรอบรมนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ หากอบรมผ่านแล้วเนี่ยก็จะมี รายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ของการอบรมนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ของผมนี่ลงทะเบียนไว้ทั้งหมด 4 หลักสูตรด้วยกันนะครับ ก็คือ หลักสูตร ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ป.ประถมต้นนะครับประถมปลาย แล้วก็มัธยมศึกษาตอนต้น แล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลาย ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการ อบรมผ่านไปแล้ว3หลักสูตรด้วยกันนะครับ ยังเหลือหลักสูตรของม.4 ถึงม.6 ตอนนี้ยังไม่ได้ทำการอบรมนะครับ ก็คาดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ ก็จะทำการเก็บ รายละเอียด แล้วก็ทำการศึกษาเนื้อหาไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับเราลองมาดูวิธีการปริ้นเกียรติบัตรนะครับ จะเห็นว่าหลักสูตรที่เราทำการ ศึกษาไปแล้วเนี่ย แล้วก็ มีเปอร์เซ็นต์การเรียนเนี่ย 100% หรือ 99% ก็ดีเนี่ย นะครับ คือจบหลักสูตรแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะแสดง Certificate ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ คลิกแสดง Certificate ระบบก็จะทำการดาวน์โหลด ข้อมูลนะครับ แล้วก็แสดงข้อมูล นะครับ ดังหน้าจอนี้นะครับ หน้าจอนี้ นะครับ จะเห็นว่านะครับเราจะสามารถที่จะทำการ แสดงเกียรติบัตรของเราได้นะครับ ถ้าหากท่านใดที่จะทำการ ปริ้นหรือว่าพิมพ์เกียรติบัตรหรือว่าประกาศนียบัตรนี้นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกที่พิมพ์ประกาศนียบัตรตรงนี้ได้นะครับ หรือเราลองดูว่าวิธีการแล้วก็ปัญหาเกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะครับ ผมคลิกนะครับ หน้าจอก็จะทำการดาวน์โหลดข้อมูลตัวอย่างนะครับของประกาศนียบัตรหรือเกียรติบัตรของเรานะครับ เราสามารถที่จะเลือกปลายทางได้นะครับ ปลายทางก็คือจะปริ้นนะครับปริ้น กับเครื่องพิมพ์ที่เราต่อไว้นะครับ หรือว่าบันทึกเป็นไฟล์ PDF นะครับ หรือว่าบันทึกไปยัง Google Drive ก็ได้นะครับ จะเห็นว่าดาวน์โหลดหน้าจอมาหมดแล้ว บางท่านจะประสบปัญหาดังนี้นะครับ ก็คือจะ มีภาพนะครับของคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชเนี่ยแสดงอยู่ด้านบน นะครับ หลายท่านสงสัยเอ๊จะนำภาพตรงนี้ออกยังไง นะครับ เพราะว่าเวลาที่จะแสดงเกียรติบัตรเนี่ย นะมันเป็น2หน้าจอเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ วิธีการก็ง่ายๆครับเดี๋ยวเรายกเลิกไปก่อนนะครับ จะเห็นว่าในหน้าจอนี้เนี่ยนะครับ หน้าจอนี้จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือส่วนทางด้านบนนะครับ ด้านบน ให้เรากดกากบาทตรงนี้ออกนะครับ กดกากบาทตรงนี้ออก นะครับ ในส่วนของภาพของคุณหญิงกัลยาเนี่ยนะครับ กด กากบาทปิดไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการพิมพ์ประกาศนียบัตร นะครับ คลิกที่นี่นะครับ เดี๋ยวเรากำลังโหลดหน้าจอตัวอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าหน้าจอจะเป็นยังไงนะครับอ้าวหน้าจอมาแล้วนะครับ หน้าจอมาแล้ว จะเห็นว่าภาพในส่วนของด้านบนนะครับ ที่แสดงคุณหญิงกัลยาตอนนี้ไม่แสดงแล้วนะครับ เราสามารถที่จะบันทึกเป็น PDF ได้เลยนะครับ บันทึกปึ๊บ นะแล้วก็จะแสดง นะครับ จะแสดง จุดที่เราต้องการที่จะนำไปไว้นั่นเองนะครับ ทีนี้ ผมจะบันทึกเป็น PDF นะครับ กด Save นะครับ กด Save นะครับ ตั้งชื่อแล้วก็กด Save ทีนี้ ข้อมูลนะครับก็จะไปปรากฏอยู่ที่ เราต้องการแล้วนะครับ นะอยู่ที่ตรงไหนนะครับ นี่ไง M1 ถึง M3 นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมา จะเห็นว่า เกียรติบัตรของเราก็จะแสดงแล้วนะครับ วิธีการนะครับวิธีการอันนี้เป็น โปรแกรม อ่านไฟล์ PDF นะครับ ซึ่ง จะชื่อว่า Adobe Acrobat XI Pro นะครับ นะวิธีการถ้าเรามีโปรแกรมนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำการ Save as Other ได้เลยนะครับผม save เป็น image นะครับ แล้วก็ PNG นะครับ ตั้งชื่อเหมือนเดิมนะครับ M1 ถึง M3 แล้วก็กด Save ครับ ภาพเป็นแบบ PNG ก็กำลังทำการบันทึกอยู่นะครับทำการบันทึก ระหว่างที่รอนะครับ เดี๋ยว เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนะครับภาพ ที่เราทำการบันทึกไปแล้วเป็นแบบไหนนะครับ นะครับ จะเห็นว่า ประกาศนียบัตรหรือเกียรติบัตรของเราเนี่ยหรือวุฒิบัตรของเราเนี่ยก็ จะสามารถเป็นไฟล์ภาพได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำไปปริ้นนะครับ เพื่อเก็บใส่แฟ้มได้เลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่มีข้อสงสัยนะครับในการ ดาวน์โหลดเกียรติบัตรหรือพิมพ์เกียรติบัตรนะครับ ก็สามารถที่จะ แสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอของเรานะครับ ขอบคุณครับ